ด้วยข่าวของหนุ่มหล่อเสียงดีจากบ้านคว้าดาวนะคะ อย่างแกงส้มธนทัศน์นะคะ พักหลังไม่ค่อยได้เห็นแกงส้มโพสต์รูปหล่อๆ ให้สาวๆเข้ามากดไลค์กันใน IG ค่ะ ก็ไม่รู้ว่างานนี้ไม่มีเวลาหรือว่าติดแฟนอย่างที่เขาเมาส์กันจริงหรือเปล่า มีกระแสข่าวว่าปลายปีนี้แกงส้ม มี plan จะบินลัดฟ้าไปลันลาถึงประเทศฝรั่งเศสนะคะ งานนี้จะแอบหนีไปหาสาวคนไหนเอ๊ะ หรือว่าจะพาหวานใจไปสวีทหวานเข้าดาวกันหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวให้แกงส้มธนทัศน์มาอัปเดตกันเลยค่ะ
ตาม
เดือนมกราอาจจะไปฝรั่งเศสนะครับผมก็อาจจะไปหาพี่สาวอยู่อังกฤษเดี๋ยวเขานั่งรถไฟมาเจอกันที่ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีว่าเวลาได้ไม่ได้อีกทีหนึ่งผมว่าจะเอาน้องชายไปด้วยครับผมก็ไปรวมตัว กันหน่อย สามพี่น้องอย่างนี้ที่บอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นๆทำงานกับน้องชายก็คือตัด เขาเรียกตัดวิดีโอบ้างอะไรบ้างช่วยน้องดูงานบ้างหรือออกไปแบบวันไหนว่างออกวันไหนว่างก็ออกไปแบบ พาน้องไปถ่ายนู่นถ่ายนี่บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยว่างก็มีเห็นบ้างบอกว่าไม่ลงรูปเลยอะไรเงี้ยครับก็ติดตามผมว่าเดี๋ยวว่างก็ลงเรื่อยๆแหละต้องเข้าใจนิดนึงว่าเวลาไปงานเงี้ยครับผมบางทีผมไม่สามารถที่จะหยุดถ่ายรูปกับทุกคนได้จริงๆเลยผมต้องขอโทษด้วยแล้วก็บางทีแบบผมไปกับทีมงานแล้วก็บางทีแบบมันค่อนข้างจะมีเวลาจำกัดอะไรเงี้ยผมคือถ้าถามผมผมก็อยากหยุดถ่ายรูปอยู่กับทุกคนแต่บางทีแบบพี่ๆทีมงานเขาก็ต้องให้เราเดินต่อไปเรื่อยๆผมก็จะบอกว่าถ่ายได้ครับแต่ต้องเดินไปด้วย
ครับรวมถึงเรื่องของแกงส้มอย่าไปว่าน้องเขาเลย
อืม
บางทีอ่ะต้องรีบไปงานแบบวิ่งงานน่ะนึกออกป่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
มันรีบจริงๆนะ
อืม
จริง เพราะว่าอะอย่างสมมติถ้าเราเนี่ยสมมติจากงานสมมติวันนั้นรับ3งานอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
จากงานนี้ไปงานต่อไปอ่ะแต่ถ้าเกิดมีอะไรมาเราคำนวณไว้แล้วอะ
อืม
ค่ะ
ว่าจะเสร็จจากงานนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการไปถึงงานต่อไป
อืม
ครับ
สมมติถ้ามีอะไรมาแบบหยุดเรานิดนึงอ่ะมันทำให้เสียเวลาไป
อืม
ใช
ไง
แล้วมันทำให้เลทงานต่อไป
่
ใช
ด้วย
่
ถูก
มันกระทบ
ใช่เพราะ
ต้องนะครับ
อืม
เนื่องจากจราจรกรุงเทพเราก็รู้อยู่ใช่ไหมรถมั
ถูก
ค่ะ
นติดมากก็ต้องเข้าใจน้อง
ดังนั้นเนี่ยไม่แปลก เลยถ้าเกิดจะเห็นภาพเซเลบหลายท่าน
ค่ะ
วิ่งอ่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์
ขึ้นวิน
ใช่
เออถูก
ขึ้น BTS ขึ้น
จริงจริง
ถูก
MRT เนาะ
จริง
อย่างล่าสุดที่เขาแชร์กันก็คุณคริสหอวัง
อ่าใช
อืม
ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์น่าจะ
่
ใช่
วิ่งงานเหมือนกันนะครับก็
ค่ะ อืม
เออ
อย่าไปว่าน้องเขาเลยเห็นใจกันหน่อยเนาะ
ค่ะ